สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราจะพาลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศเทศกาลกินเจกันนะครับ เราจะพาไปที่โรงแรมวีว่าในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ที่โรงแรมวีว่านะครับในช่วงเทศกาลกินเจทุกปีจะยกครัวของโรงแรม มาตั้งริมถนนครับและปรุงอาหารเจขายกันสดๆแบบนี้แหละครับ หลากหลายเมนูกว่า40ชนิดครับดูกันเอาเองครับโอ้โหบรรยายไม่ถูกเลยครับแต่ละชนิดเนี่ย น่ารับประทานทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นอาหารเจล้วนๆเลยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่มีการเปิดครัวของโรงแรมวีว่าขายอาหารเจ และก็อาหารตามสั่งเจนะครับ พนักงานก็ ลงมาตักขายกันแบบนี้ครับลูกค้าก็ทยอยเริ่มมา เลือกซื้ออาหารเจไปรับประทานครับทั้งผู้ที่ถือศีลกินเจและคนทั่วไปครับที่ชอบอาหารเจครับโดยเฉพาะอาหารของโรงแรมเนี่ยไม่ต้องบรรยายแล้วครับ เชฟเนี่ยฝีมืออาชีพอยู่แล้วครับ ช่วงกินเจเนี่ยทาง โรงแรมวีว่าเขาปรับกลยุทธ์การตลาดครับแทนที่จะขายอาหารทั่วไปก็เปลี่ยนมาเป็นอาหารเจ แล้วก็ยกโรงครัวมาทำขายกันสดๆแบบนี้ครับตลอดทั้งวันดูสิครับโอ้โหนี่ประเภทน่าจะเป็นยำนะครับ มีหมดครับเยอะแยะเลยครับวันแรกเนี่ย ชาวเมืองสงขลาครับมาซื้อกลับไปกินที่บ้านทั้งใส่ถุงโอ้นี่ครับต้องรับบัตรคิวเลยครับดูครับว่าแน่นไม่แน่น วันแรกนี่ ใช้ได้เลยครับคนมา เลือกซื้อกันเป็นที่รู้กันนะครับว่าเทศกาลกินเจทุกปีเนี่ยทางโรงแรมจะมาปรุงกันแบบนี้ครับประชาชน ก็มารอแล้วครับมารอซื้อกันตั้งแต่เช้าครับ ส่วนราคานี่ครับ เป็นราคาที่รับประทานได้เลยนะครับอยู่ที่ 40 ถึง 70 บาทนะครับแล้วแต่เมนู นะครับแล้วแต่เมนูยากง่ายหรือวัตถุดิบหรืออาหารอะไรต่างๆแบบนี้แหละครับ ทางโรงแรมวีว่า ทำมาทุกปีครับ ดูอาหารสิครับไม่ต้องบรรยายเลยครับ โอ้โหนี่อาหารเจนะครับ ดูทอดสิครับน้ำมันเดือด แบบเห็นกันเลยครับยกจากกระทะแล้วเอามาขายกันเลยครับสดๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับอร่อยจริงๆครับนี่น่าจะเป็นเต้าหู้ทอดไหมเต้าหู้ทอดนะครับ นี่เป็นอาหารโรงแรมเลยนะครับด้วยเชฟโรงแรมเลยนะครับแต่ราคาข้าวแกงทั่วๆไปนี่แหละครับโอ้ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งครับที่โรงแรมวีว่า อาหารเจระดับ5ดาวราคาติดดินว่ากันงั้นครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สดจริงๆครับ ผัดกันเห็นจะเอากันแบบ ร้อนๆเอากันแบบ ไฟลุกแบบนี้ครับ ไอเนี่ยขึ้น กลิ่นเนี่ยไม่ต้องบอกเลยครับนี่ถ้าไปอยู่ใกล้ๆหน้าร้านเนี่ยโอ้โหกลิ่น นี่ครับชาวสงขลามาเลยครับทยอยมา เลือกซื้อกันครับตลอดทั้งวันครับนี่ผัดเผ็ดก็มีครับ ทุกอย่างทุกเมนูเนี่ยเป็นอาหารเจทั้งหมดเลยนะครับ ตอนที่ทีมงานตัวพ่อไปนี่โอ้โหอดใจไม่ได้เลยครับ เอานี่ผมเอานี่เลือกก็ตามใจชอบเลยครับทั้งใส่จานใส่ถุงได้หมดครับ เอาที่สะดวกเลยครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งครับ กับโรงแรมวีว่า ครัวอาหารเจ5ดาวริมถนน บริการชาวบ้านครับ ส่วนใครที่จะรับประทาน ที่ห้องอาหารของโรงแรมก็ได้นะครับสั่งอาหารเจพนักงานก็จะยกไปเสิร์ฟ ในร้านอาหารแบบนี้แหละครับนั่งกันกินกันเย็นๆครับโอ้โหดูครับไม่น้อยนะครับแต่ละเมนูเนี่ย เยอะนะครับโอ้โหกินหมดหรือเปล่าครับนั่น ไม่ใช่จะนิดๆหน่อยๆนะครับเยอะครับ กินกันแบบเย็นสบายสบายครับในห้องแอร์ครับบนโรงแรมครับ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายมาหมดครับกินอาหารเจที่นี่ครับกินกันแบบสบายๆเรื่อยๆครับ นี่ดูใบหน้าก็รู้ครับว่าอร่อยอร่อยจริงครับอร่อยจริงครับ <laughs> ดูครับ ส่วนใครที่ร้องเพลงก็ได้นะครับกินอาหารเจไปด้วยจะร้องเพลงก็ได้ด้วยครับโอ้โหนี่เลิศจริงๆครับแม่แจ่มเลยครับที่โรงแรมวีว่านี่ครับ จะเข้าไปกินอาหารเจในห้องอาหารแล้วก็จะร้องเพลงโอ้โหถูกใจจริงๆครับ นี่ก็สั่งมาครับสั่งเป็นแบบแยกครับ สั่งข้าวแล้วก็สั่งกับข้าวเจมาแยกกันทานครับจะมาเป็นแบบใส่จาน มาเลยก็ได้หรือว่าจะแยกเป็นแกงต่างๆอะไรต่างๆครับ โพสหน่อยโพสหน่อย เช็คอินแล้วโพสก่อนครับโพสก่อนครับ นี่ครับบรรยากาศอาหารเจที่จังหวัดสงขลานะครับเริ่มคึกคักแล้วครับปีนี้ครับโดยเฉพาะที่โรงแรมวีว่าครับ ใครที่ชอบอาหารเจด้วยคุกฝีมือโดยเชฟระดับ5ดาวนี่ครับมาเลยครับที่นี่ครับไม่ผิดหวังครับมีตลอดทั้งวันเลยครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่24ตุลาคมนี้ครับตลอดช่วงเทศกาลกินเจครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของช่วงเทศกาลกินเจที่ทางทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาเราลงพื้นที่มา ติดตามให้ชมกันครับโดยเฉพาะของอร่อยๆมีที่ไหนครับเราจะพามาให้ดูกันครับ
เดี๋ยวขอจานเปล่าจานหนึ่งด้วยนะคะ